การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ตอน ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่อวิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับปัจจัยที่เกี่ยวข้อง จากภาพแสดงการเปรียบเทียบขนาดธารน้ำแข็งมัวในรัฐอะแลสกา ซึ่งถ่ายในเดือนเดียวกันระยะเวลาห่างกันประมาณ หกสิบ ปี จะเห็นว่าในรูปขอซึ่งถ่ายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ธารน้ำแข็งมีขนาดเล็กลง และสภาพแวดล้อมโดยรอบเปลี่ยนแปลงไป เหตุใดล่ะคะในช่วงเวลาประมาณ หกสิบ ปี สภาพแวดล้อมและอุณหภูมิอากาศบริเวณดังกล่าวจึงเปลี่ยนแปลงไปถึงเพียงนี้ เรามาลองพิจารณากราฟนี้กันนะคะ กราฟนี้เป็นกราฟแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศระหว่างปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยแกน Y คืออุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส โดยแต่ละช่องนะคะแบ่งออกเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส และแกน x คือปีพศ ซึ่งก็คือปีพศระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น เก้าร้อย ปี ซึ่งจากกราฟนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของโลกเป็นยังไงคะ อุณหภูมิของโลกค่อนข้างจะคงที่นะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากที่สุดนั้น อุณหภูมินั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วงแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียส ในเวลา ห้าสิบ ปี ซึ่งก็ถือว่าน้อยมาก โดยเมื่อดูในภาพรวมนะคะ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของโลกนั้นค่อนข้างจะคงที่ ซึ่งก็สอดคล้องกับความรู้จากบทเรียนเรื่องสมดุลพลังงาน ที่ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศค่อนข้างจะคงที่เป็นระยะเวลานาน อย่างไรก็ตามสมดุลพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากการดูดกลืนและการปลดปล่อยพลังงานกลับสู่อวกาศของโลกเปลี่ยนแปลงไป เช่นช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ ที่อุณหภูมิในยุคนั้นเปลี่ยนแปลงโดยมีแนวโน้มที่เพิ่มในอัตราที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศนั้นเป็นข้อมูลหนึ่งที่ใช้ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แล้วการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเกิดจากปัจจัยใดได้บ้าง เดี๋ยวเรามาศึกษาจากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก จุดประสงค์กิจกรรม ก็เพื่อวิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในช่วงเวลาต่างๆจากกราฟที่กำหนดให้ วิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเกิดภูเขาไฟระเบิดกับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในช่วงเวลาต่างๆจากกราฟที่กำหนดให้ และสรุปและอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องมีนะคะ หนึ่ง จะประกอบไปด้วยกราฟความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ สอง กราฟแสดงผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในช่วงที่มีภูเขาไฟระเบิด มาดูในส่วนวิธีการทำกิจกรรมนะคะ เริ่มแรกให้วิเคราะห์และสรุปแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากรูปที่หนึ่ง เรามาลองดูรายละเอียดของกราฟแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กันนะคะ ในกราฟนี้แกน x เป็นข้อมูลของอะไรคะ แกน x นะคะเป็นข้อมูลช่วงปีซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนในแกน y นั้นมีสองด้านนะคะ โดยในด้านซ้ายแสดงปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะมีหน่วยเป็น พี พี เอ็ม หรือว่า part per million ซึ่งก็คือ หนึ่ง ส่วนในล้านส่วนนั่นเอง ส่วนแกน y ทางด้านขวามือนะคะ เป็นผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ ทีนี้สงสัยกันไหมคะว่าผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศคืออะไร ผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ เป็นค่าที่ได้จากการนำอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในแต่ละปีไปเปรียบเทียบกับค่าปกติ ซึ่งค่าปกติก็คือค่าเฉลี่ยอุณหภูมิของอากาศในช่วงระยะเวลา สามสิบ ปี ทีนี้เราทราบกันไปแล้วนะคะว่าแต่ละแกนของกราฟคืออะไรบ้าง เรามาดูในส่วนของเส้นกราฟบ้าง เส้นกราฟจะมีสองเส้น โดยเส้นสีน้ำเงินเป็นปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีหน่วยเป็น พี พี เอ็ม หรือว่า part per million ซึ่งหมายถึง หนึ่ง ส่วนในล้านส่วน ส่วนเส้นสีแดงคืออุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ ซึ่งในรูปนี้นะคะ จะเป็นผลต่างจากค่าปกติ มาต่อกันที่วิธีการทำกิจกรรมในข้อสองนะคะ ให้วิเคราะห์และสรุปความสัมพันธ์ระหว่างการเกิดภูเขาไฟระเบิดแต่ละครั้ง กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากรูปที่สอง โดยรูปที่สองนะคะเป็นกราฟซึ่งในแกน x แสดงช่วงปีพศที่มีการเกิดระเบิดของภูเขาไฟ แกน y คือผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ เส้นสีแดงคือผลต่างจากค่าปกติของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศของในแต่ละปีนะคะ ส่วนเส้นสีส้มคือเวลาที่มีการระเบิดของภูเขาไฟนั่นเอง แล้วก็เมื่อพิจารณารูปที่สองแล้วนะคะ ให้วิเคราะห์ข้อมูลในกิจกรรม โดยให้ตอบคำถามลงในใบบันทึกกิจกรรม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่แนบ ส่วนของคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ ข้อแรกถามว่าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศหรือไม่อย่างไร ข้อนี้ตอบกันว่าอย่างไรบ้างคะ แนวคำตอบของข้อนี้นะคะ จะต้องตอบว่ามีความสัมพันธ์กันเมื่อปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศเพิ่มขึ้น ดังจะสังเกตได้จากเส้นสีแดงที่แทนอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ ที่ถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่มลดอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วก็คือมีแนวโน้มที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มมากขึ้น ตามเส้นสีน้ำเงินนะคะ มาถึงในข้อสองนะคะ ถามว่าการเกิดภูเขาไฟระเบิดมีผลต่ออุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศหรือไม่อย่างไร ซึ่งเราก็จะพบว่ามีผลต่ออุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ โดยหลังจากการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟ อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศลดลงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น การเกิดระเบิดของภูเขาไฟอากุง สังเกตดูจากกราฟนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังการระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟอากุงนั้น อุณหภูมิจะลดลงในช่วงเวลาหนึ่ง จากนั้นจะค่อยๆสูงกลับขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเช่นนี้เมื่อเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟลูกอื่นๆอีกหลายลูกนะคะ ต่อมาในข้อสามถามว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก และปัจจัยเหล่านั้นส่งผลอย่างไร ซึ่งหลังจากทำกิจกรรมแล้วนะคะ เราก็จะพบว่าปัจจัยเหล่านั้นได้แก่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และการเกิดภูเขาไฟระเบิด โดยปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นจะส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนการระเบิดของภูเขาไฟส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศมีแนวโน้มลดลงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จากกิจกรรมเราก็สามารถสรุปได้ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และการเกิดภูเขาไฟระเบิดเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นสัมพันธ์กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศที่เพิ่มขึ้น และการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟสัมพันธ์กับอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศที่ลดลงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเพราะเหตุใดการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟจึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ในการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟแต่ละครั้งจะมีการปลดปล่อยแก๊สหลายชนิด รวมทั้งเถ้าภูเขาไฟออกมา โดยแก๊สหลักๆที่พบก็เช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ไฮโดรเจนคลอไรด์ โดยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะรวมตัวกับไอน้ำในบรรยากาศชั้นสเตรโตสเฟียร์ เกิดเป็นละอองลอยซัลเฟตที่ปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้างและยาวนาน โดยละอองลอยของซัลเฟตนั้นจะทำให้เกิดการสะท้อนและกระเจิงของแสง ส่งผลให้รังสีดวงอาทิตย์ผ่านมายังพื้นผิวโลกได้น้อยลง จนอาจทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศลดลงในระยะเวลาหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟพินาตูโบในประเทศฟิลิปปินส์ที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟพินาตูโบนี้ ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศลดลงจากค่าปกติประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า องศา ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากปัจจัยดังกล่าวแล้ว ยังมีปัจจัยใดอีกที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อภูมิอากาศโลกนะคะ ก็คือแก๊สเรือนกระจก ในบรรยากาศมีแก๊สเรือนกระจกเป็นองค์ประกอบ เช่น ไอน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน แก๊สไนตรัสออกไซด์ แก๊สโอโซน ซึ่งถึงแม้ว่าแก๊สเหล่านี้จะมีสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับแก๊สอื่นๆ เช่นแก๊สไนโตรเจน แล้วก็แก๊สออกซิเจน แต่ว่าเนื่องจากแก๊สเรือนกระจกนะคะ มีสมบัติในการดูดกลืนรังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกจากพื้นผิวโลก จากนั้นจึงแผ่รังสีเหล่านี้กลับลงมาสู่พื้นผิวโลกอีกครั้ง สมบัตินี้เองทำให้พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เรามาลองพิจารณาดูรูปนี้กันนะคะ ในรูปนี้ให้สัญลักษณ์ จี เอช จี แทนแก๊สเรือนกระจก และลูกศรสีแดงแทนรังสีอินฟราเรด จะเห็นว่ารังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกจากพื้นโลก บางส่วนจะออกสู่อวกาศ และก็บางส่วนจะถูกดูดกลืนไว้โดยแก๊สเรือนกระจก จากนั้นจึงค่อยๆแผ่รังสีนั้นกลับมายังพื้นผิวโลกอีกครั้งหนึ่ง แต่หากบรรยากาศมีปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่ะคะ จะเห็นว่านะคะจะทำให้แก๊สเรือนกระจกนั้นดูดกลืนรังสีอินฟราเรด แล้วก็แผ่รังสีเหล่านั้นกลับสู่พื้นผิวโลกได้มากขึ้น และถ้ารังสีอินฟราเรดแผ่กลับลงสู่พื้นผิวโลก ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็จะส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเป็นยังไงคะ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามไปด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ แก๊สเรือนกระจกแต่ละชนิดก็จะส่งผลต่อการเพิ่มอุณหภูมิของอากาศได้แตกต่างกัน ตามความสามารถในการดูดกลืนความร้อน หรือความสามารถในการแผ่รังสี และก็ระยะเวลาในการคงอยู่ในบรรยากาศ ดังนั้นจึงมีการนำค่าดังกล่าวมาคำนวณเป็นค่าศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หรือว่า Global Warming Potential ซึ่งเราใช้ตัวย่อว่า จี ดับเบิลยู พี จากตารางนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยช่องซ้ายมือสุด เป็นชนิดของแก๊สเรือนกระจก ช่องถัดมานะคะ เป็นระยะเวลาในการคงอยู่ในบรรยากาศ มีหน่วยเป็นปี ต่อมาเป็นความสามารถในการดูดกลืนความร้อน ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตร ต่อความเข้มข้นในพันล้านส่วน และในช่องสุดท้ายนะคะ จี ดับเบิลยู พี ซึ่งเป็นค่าที่แสดงถึงความสามารถในการดูดกลืนความร้อนของแก๊สเรือนกระจกแต่ละชนิด เมื่อเทียบกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณ หนึ่ง ตัน ภายในระยะเวลาเท่ากัน และทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงเลือกใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สอ้างอิง นักวิทยาศาสตร์นะคะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สอ้างอิงเนื่องจากว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นมีสัดส่วนในบรรยากาศมากกว่าแก๊สเรือนกระจกชนิดอื่นๆ อีกทั้งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นยังมีระยะเวลาในการคงอยู่ในบรรยากาศนั้นค่อนข้างยาวนานอีกด้วย ทีนี้เรามาลองดูตารางกันต่อนะคะ จะพบว่าแก๊สมีเทนนั้นมีค่า จี ดับเบิลยู พี ยี่สิบแปด แสดงว่าในระยะเวลา หนึ่งร้อย ปี ถ้าในบรรยากาศมีแก๊สมีเทนเท่ากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทนจะสามารถดูดกลืนความร้อนได้มากกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กี่เท่าคะ ยี่สิบแปด เท่านะคะ และแก๊สไนตรัสออกไซด์ซึ่งมีค่า จี ดับเบิลยู พี อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าในระยะเวลา หนึ่งร้อย ปี ถ้าในบรรยากาศมีแก๊สไนตรัสออกไซด์เท่ากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนตรัสออกไซด์นี้จะสามารถดูดกลืนความร้อนได้มากกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ถึง สองร้อยหกสิบห้า เท่านั่นเอง มาต่อกันที่ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศปัจจัยถัดมานะคะ ปัจจัยที่ว่าก็คือเรื่องของค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลก เรามาลองดูรูปทั้งสองรูปนี้กันนะคะ รูปทั้งสองนี้มีลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกัน โดยรูปด้านซ้ายมือแสดงหิมะปกคลุมพื้นผิว ในขณะที่รูปด้านขวานะคะจะปกคลุมด้วยป่าดิบชื้น ซึ่งเมื่อพิจารณาค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนแล้ว เราก็จะพบว่าหิมะมีอัตราส่วนรังสีสะท้อนที่มากกว่า
ป่าดิบชื้น
แล้วการเปลี่ยนแปลงค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลกนี้ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกอย่างไร เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ลองตอบคำถามนี้สั้นๆนะคะ ลงในบล็อกด้านล่างนะคะ ในโปรแกรม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะก็จะพบว่านะคะ ถ้าค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลกเปลี่ยนไป จะส่งผลต่อสมดุลพลังงานของโลก โดยถ้าค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลกลดลง แสดงว่าพื้นผิวโลกบริเวณนั้น สะท้อนรังสีดวงอาทิตย์ได้น้อยลง ทำให้มีพลังงานหมุนเวียนอยู่ภายในโลกมากขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลกมากขึ้น แสดงว่ายังไงคะ พื้นผิวโลกบริเวณนั้นสะท้อนรังสีได้มากขึ้น ทำให้มีพลังงานหมุนเวียนอยู่ภายในโลกลดลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวล้วนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศทั้งสิ้น จากที่ได้ทำกิจกรรมและก็อภิปรายร่วมกันมา ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้แก่ ชนิดและปริมาณละอองลอย ชนิดและปริมาณแก๊สเรือนกระจก ค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิวโลก โดยแต่ละปัจจัยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศแตกต่างกัน บางปัจจัยทำให้บรรยากาศได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น ส่งผลให้อุณหภูมิของอากาศสูงขึ้น บางปัจจัยทำให้บรรยากาศได้รับพลังงานลดลง ส่งผลให้อุณหภูมิของอากาศลดลง และบางปัจจัยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ทั้งสองทาง จากข้อมูลข้างต้น นักวิทยาศาสตร์ก็ทราบความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของบรรยากาศและอัตราส่วนรังสีสะท้อนที่เป็นผลมาจากกระบวนการทางธรรมชาติและจากกิจกรรมของมนุษย์ไปแล้ว แต่ว่านอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนั้นมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลก ซึ่งได้แก่การเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรโลกรอบดวงอาทิตย์ การเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนโลก
การหมุนควงของแกนหมุนโลก
ซึ่งส่งผลให้ความเข้มนะคะของรังสีดวงอาทิตย์ที่พื้นผิวโลกได้รับในแต่ละช่วงเวลา มีการเพิ่มขึ้นและลดลงสลับเป็นวัฏจักร แต่ว่าวัฏจักรดังกล่าวนั้นใช้เวลานานหลายหมื่นปีจนถึงหลายแสนปี เราเรียกว่าวัฏจักรมิลานโควิช ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดไปทีละวัฏจักรกันค่ะ เรามาลองดูรายละเอียดกันไปทีละวัฏจักรนะคะ เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นคาบนับแสนปี ในช่วงเวลาที่วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีค่าความรีน้อย จะพบว่าระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์และโลกไม่ต่างกันมากนัก จึงทำให้รังสีดวงอาทิตย์ที่โลกได้รับในเดือนมกราคมและกรกฎาคมแตกต่างกันไม่มาก แต่ถ้าหากความรีของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีค่าความรีเพิ่มขึ้น จะทำให้สองเดือนนี้โลกได้รับรังสีดวงอาทิตย์ในปริมาณที่แตกต่างกันมากขึ้น นอกจากโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรแล้ว โลกยังเปลี่ยนมุมเอียงของแกนหมุนอยู่ตลอดเวลา มุมเอียงของแกนหมุนโลกอาจเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยทำมุมระหว่าง ยี่สิบสอง องศาจนถึง ยี่สิบสี่จุดห้า องศาโดยประมาณ เมื่อมุมเอียงของแกนหมุนโลกลดลง ทำให้บริเวณตั้งแต่ละติจูดกลางจนถึงขั้วโลก ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ระหว่างฤดูหนาวและฤดูร้อนแตกต่างกันไม่มาก ส่งผลให้อุณหภูมิอากาศในฤดูหนาวอบอุ่นขึ้น ในขณะที่อุณหภูมิของอากาศในฤดูร้อนลดลง มาที่วัฏจักรสุดท้ายนะคะ เป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงการหมุนควงของแกนหมุนโลก โดยแกนหมุนโลกมีลักษณะการหมุนควงคล้ายกับการหมุนควงของลูกข่าง ซึ่งหมุนควงอย่างช้าๆและกลับมาอยู่ที่เดิม ปัจจุบันแกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวเหนือ แต่เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน แกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวเวกา การหมุนควงของแกนหมุนโลกส่งผลให้ฤดูกาลของซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน ตรงกันข้ามกับฤดูกาลในปัจจุบัน